สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา 2:30นะคะ เตยล่าแล้ว เพลงสุดท้ายกำลังจะลงมานะคะ อยู่ที่สามแยกห้วยปราบบ่อวินปลวกแดง เดินทางต่อไปที่ งานนวนครเอ็กโป ที่นวนครนะคะหมอลำใจเกินร้อย อยู่นวนครเด้อพี่น้องเด้อลาถิ่นคนจร นวนครที่เคยเห็น ตาสาวแจ๊กกี้แดง ให้เนี่ยน่ะนอนตื่นขึ้นก็สิเศร้าหรอบ้า เลิก 2:30พี่น้องเกือบเป็น 3:00เลิกเดือกอยู่ได้ค่ะพี่น้องค่ะแล้ววันนี้ก็จะเดินทางไปต่อนวะ ฮอดนวนครนวนครก็เล่นประมาณตีเลิกประมาณ 1:00ผมได้พี่น้องค่ะพี่น้องโรงงาน แถวอุตสาหกรรมนวนคร อย่าลืมมาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยสิพามาเบิ่งพระเอกนางเอกกำลังสิลงเวทีนะคะ มาแล้ว การ
บ๊ายบายครับ
ก็สิหมานข้างเนาะ
เลิกงานแล้วแต่ว่าบ่ได้เลิกหาเขาดอก
หมานบ่
บ่หมานเงินแต่ว่าหมานแนวอื่นกับใครเนี่ย
จ้า มาแนวมาแนวอื่น มาแล้ว เอาเวลาเขาบอกติดคนตา ติดว่าท่านติปานมากรีดตางามแท้
ติดอยู่ครับแต่ว่าตาจอ
กรีด
ขาอ่อนแอแน่เลย
เราเบิ่งกรีดตาเงาก็ไอเอี้ยคันนี้อีก
ว่ามันจะเอาเนี้ยไปหู
ขาอ่อนพ้น
กรีดยาวมาซะ
ทั้งเต้นทั้งขึงล่ำทั้งมวย
ว่ามันจะกรีดว่าไปพี่ได้ความจริงมันเอาเนี้ยไปหูก็ยังเป็นตาย
ผู้ใดล่ะร้องเพลงมอมอนซัมยุรี
ไม่รู้
เพลงหยัง
จากจะเรียนร้องเพลงอย่างก่อน
บ่ฮู้ ที่เวหรือเปล่า บ่รู้เขาไปโพสต์ว่าแฟนคลับ .com เห็นบ่ ว่าข้างวัดห้วยปราบร้องบ่มวนซัมยุรี มึงหรือเปล่าหอย บ่รู้แล้วไปคอมเมนต์หมดทุกคนแล้วยังหูจักอยู่เขาจะบ่ได้ไปสอกหาแต่ว่ายูริร้องเพลงอะไร <laughs> เสียงกับพอดีร้องกับบ่มวนเขาว่ามึงหรือเปล่าหอย โอ้ป้าสุดใหม่ลืมบอกพี่น้องอันนี้สุดใหม่นะค่ะสุดใหม่สีชมพูแบบหวานแหวว
จะได้ดูเหมือนกันกับฟอนเสิร์ฟ
บอก เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเดินทางไปต่อที่นวนครค่ะ
ปทุมธานีค่ะ